เฮ้ยฮ่าโดราเอมอนตอนก้อนหินสถิติโลก
ครับสมกับที่เป็นนักวิ่งระดับ
เอาเลย อย่างนั้น
เอาเลยเอาเลย
โลกจริงๆนะครับสูสีกัน
อย่างนั้น
วิ่งเลยเร็ว
เหลือเกินที
วิ่งวิ่ง
เร็วเร็วปั่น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 วิ่งวิ่งวิ่ง
เดียวเอาละครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เอาละครับ
เอาเลย
เอาเลย
กำลัง
เอาเลยด้
แซงแล้วแซงแล้ว
จะเข้าเส้นชัยไปแล้วครับ
า
จะทำสถิติใหม่ได้หรือไม่
โอ้โห
อ๋อเป็นสถิติใหม่
สำเร็จ
สำเร็จแล
ของโลกเลยครับ
แล้ว
้ว
ผสมเป็นการแข่งระดับโลกเลยนะน่าประทับใจจริงๆ
ฮะ เฮ้ย
อ่ะอ่ะ
ลืมไปสนิทเลยนัดกับชิสุกะไว้ตอนบ่ายจะไปหาที่บ้านอ่ะ
อ่ะ
เขาบอกว่าจะอบคุกกี้รอเอาไว้ทำไงดีล่ะไปไม่ทันนัดแง่เลยอ่ะ
ฮะอ่ะเอ๋ยมีของที่เหมาะๆอยู่นี่นะ
อ๋อจริงด้วยครับต้นไม้ไผ่
ฮ่าก้อนหินสถิติโลก แต่ก็มีถึงแค่ปี 2011 นะอ่ะสะพายซะสิโนบิตะเอ้า
เนอะเวลาแบบนี้ต้องแบกหินไปด้วยเหรอ
เออนะอาจจะหนักไปหน่อยแต่เครื่องเนี่ยจะช่วยให้เราได้สัมผัสกับสถิติโลกหลายๆแบบเลยนะลองดูสิสนุกนะเริ่มมานะเอ้า
สถิติโลกของการวิ่งแข่ง 100 เมตร จากแบบตัดสินหาเจ้านักวิ่งชิงแชมป์โลก เวลาที่ทำได้คือ 9.58 วินาที
เย้ย
โอ้โห
อะไรกันความเร็วแบบนี้เรียกว่าเรากลายเป็นสายลมไปอย่างนั้นแหละอ้าฮ่า
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ คนละเหี่ยวนะ
นั่นน่ะเหรอฝีเท้าระดับโลกครับ
เข้าเส้นชัย
วิ่งเร็วจริงๆนะพ่อหนู
เยี่ยม
ยอดมากเลยโนบิตะ
มนุษย์เราวิ่งได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเหลือเชื่อจริงๆอ่ะ
โอเคทีนี้เนี่ยไปให้ถึงบ้านชิซุกะเลยนะถ้าประมาณนี้น่าจะไหวอยู่หรอก
คราวนี้จะเป็นอะไรเหรอ
สถิติโลกในการแข่งวิ่ง 400 เมตร เป็นการแข่งวิ่งระยะสั้นที่ต้องใช้ทั้งความเร็วและความทรหด สถิติโลกคือ 43.18 วินาที
ไปดีมาดีนะ ยังมีสถิติการแข่งอื่นอีกเยอะแยะเลือกใช้ตามสบายเลย
โอ้ยเร็วจังเห็นบ้านชิสุกะอยู่ลิบๆโน่นแล้ว
ทางนี้ห้ามไปหนู
ถึงจะบอกแบบนั้นแต่ผมหยุดวิ่งไม่ได้ครับ
เข้าเส้นชัย
โอ้ย
เป็นอะไรไม่หนูโทษทีนะทางนี้กำลังซ่อมทางกันอยู่ช่วยอ้อมไปทางอื่นก็แล้วกันนะ
โอ้ยแล้วกันเห็นบ้านชิสุกะอยู่ตรงหน้าแท้ๆ อะ จริงสิ เอาแล้วนะ
นี่คือการแข่งกระโดดค้ำถ่อ ที่ต้องอาศัยความยืดหยุ่นของเสาช่วยในการกระโดดครับ
ย่า
โอ้โนบิตะทำไมมาค้ำถ่ออยู่แถวเนี้ย
สถิติ 6.14 เมตร
ระวัง โอ้ยแย่แล้วโนบิตะแย่แล้ว ระวังระวังอ่ะฮึบเอ้ย โอ้ยโล่งอก
ขอบใจนะชิสุกะ
จ้า
โอ้โห เฮ้ยกลิ่นหอมน่าอร่อยจัง
คุกกี้ใกล้จะสุกแล้วอาจารย์โนบิตะ
หัว
อะเสียงโทรศัพท์ อือหือเข้าใจแล้วเดี๋ยวจะรีบเอาไปส่งให้นะ เฮ้ยไม่ไหวเลยแย่จัง
มีอะไรเหรอชิสุกะ
แม่บอกว่าลืมแตงโมที่จะเอาไปฝากคนอื่นเลยบอกให้เอาไปให้ที่สถานีเห็นว่าต้องขึ้นรถเที่ยวบ่าย 3:20ด้วย
งั้นเดี๋ยวฉันจัดการให้เองเพราะว่าตอนเนี้ยฉันวิ่งด้วยความเร็วสถิติโลกได้ชนะถ้าใช้หินสถิติโลกเนี่ยไปแค่สถานีเนี่ยเรื่องหมูหมูละสบาย
ฮะหินเหรอ
เอาละไปหน้าสถานีระยะเท่านี้น่าจะพอละ รีบเอาไปส่งแล้วก็กลับมากินคุกกี้ดีกว่า
สถิติโลกในการแข่งวิ่ง 1,500 เมตร นักกีฬาระดับโลกจะวิ่งได้ประมาณ 100 เมตรต่อ 13 วินาที เป็นการวิ่งต่อเนื่องสุดทรหด สถิติโลกที่ทำเอาไว้ได้นั่นคือ 3 นาที 26 วินาที
โอ้ยเร็วดีจัง ยังข้ามไม่ได้ อันตรายอันตรายอันตรายไปดูสัญญาณทางข้ามตรงนู้นดีกว่า นี่ก็ไม่ได้หยุดกลางทางก็ไม่ได้ซะด้วยแล้วแบบนี้เมื่อไหร่จะข้ามได้ล่ะเนี่ยโหต้องอ้อมไกลเลย
เข้าเส้นชัย
เฮ้ยดันมาหยุดตรงนี้เนี่ยนะ
เฮ้ยโนบิตะช่วยคว้างบอลกลับมาให้ทีเด้
โอ้ยไม่ไหวหรอกโนบิตะไม่มีปัญญาคว้างมาถึงนี่ได้เด็ดขาด
เฮ้ยนั่นสินะก็เป็นแค่โนบิตะเนี่ยนะ <laughs> ทำไม่ได้หรอก
อะไรเนี่ยคนเขายิ่งรีบๆอยู่ อ่ะแบบนี้ล่ะเป็นไง
สถิติการแข่งขันขว้างจักรน้ำหนักที่ใช้ในการขว้างจักรชายก็คือ2 กิโลกรัมซึ่งสถิติโลกถูกบันทึกไว้ก็คือ
นี่แน่
โอ้
ฮะ
ไปนู่น
ฮะ ฮะ
74.08 เมตร
เจ้าเด็กบ้า
โอ้
สวยแล้วไง
ย
เอ้ย
เฮ้ย
ย่องหนีก่อนหนีก่อนหนี
ใช่ย่องย่องย่องเฮ้ย
ใครขว้างบอลลูกนี้ฮะ
ว้า
นั่นนู่นครับ
นอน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 
แย่แล้วแย่แล้วทำไงดีทำไงดีทำไงดีเอาไงอะ
สถิติการแข่งวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางจะต้องวิ่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง 10 อัน สิ่งกีดขวางในกีฬาประเภทชายจะสูง
โอ้ยนี่ขึ้นมาแล้ว
91.4 เซนติเมตร
เฮ้ยไอ้
สถิติโลกคือ 46.78 วินาที
ดีละ ได้แล้ว
อ่ะเฮ้ย
ไปแล้วหยุดนะหยุด
นี่แน่ เออ เออ เฮ้ยเฮ้ย อึ๊บ อึ๊บ
ไอ้โนบิตะมันหายไปไหนอ่ะรับรองไม่ปล่อยไปแน่ใครเจอฉันจะให้การ์ตูนของซีเนโอ100
นี่ ใช่
เล่มไปเลยเอาไปเลย
อ้าวเดี๋ยวก่อน
อ๋อ โอ้ย
เจอแล้ว
ฮะ
ไอ้
เอ้ย ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ปล่อยฉันไปทีเอ้ย ปล่อยฉัน แม่น้ำนี่หยุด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 ที่
เข้าเส้นชัย
เฮ้ยตกใจแทบแย่ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วไง โดนพัดไปฝั่งโน้นซะแล้ว
สถิติกีฬาเขย่งก้าวกระโดดเป็นการวิ่งเขย่งแล้วก็กระโดด แล้วนับระยะสถิติโลกที่ทำไว้คือ 18.29 เมตร
ฮึบอ้าไอ้โอ้ ฮึบ ฮึบ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าดีใจจังเลยจะได้กินโดรายากิแล้ว
ช่วยด้ว
อ้าวอะไรล่ะเฮ้โนบิตะไงไปอยู่ในน้ำได้เอ้า
ย ช่วยด้ว ย
อะไรรีบว่ายสิรีบว่ายน้ำสิโนบิตะ
ก็นายก็รู้ว่าฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะ
เอ้าในหินสถิติแล้วมันมีกีฬาประเภทว่ายน้ำอยู่นะ
อ้าวเหรอทีหลังก็รีบบอกฉันสิ
เออ
สถิติโลกกีฬาว่ายน้ำ100 เมตรสถิติที่ถูกบันทึกเอาไว้ก็คือ
หืมอ๋อเอ๊ะเออ โอ้ อ๋อฮะเออโนบิตะเทพไปเลยนะเนี่ยนะแล้วไงมีแตงโมด้วยอ่ะ
ก็จะเอาไปส่งให้แม่ชิสุกะน่ะต้องไปถึงที่รถไฟก่อนบ่าย 3:20อ่ะแต่ฉันโดนพวกใจแอนตามล่าอยู่
อ๋อเออ
เจอแล้วจับโนบิตะมาให้ได้
ดู
เออนี่เดี๋ยวฉันจัดการที่นี่ให้นะนายรีบขึ้นฝั่งไปเถอะ
เร็วเข้าเร็วเข้า
เข้าเส้นชัย
เฮ้ย
แล้วเข้าพวกเรา
นั่นไง
เอาเร็วรีบหน่อยโนบิตะ
อยู่นั่น
ห่วงสร้างหลุมฉุกเฉิน
ฮะ
เร็ว
เฮ้ย
โดราเอมอนโน
ฮะ
ฮะ
บิตะอยู่ที่ไหนงานนี้มีการ์ตูนของฉันเป็นเดิมพันเชียวนะ
อ๋อเห็นไปทางโน้นแล้วนะ
เดี๋ยวไปเลย
ทางนู้นเหรอไป
ไปเลย
เฮ้ยรอดไปที
โอเคนะอีก5 นาทีรถไฟจะออกแล้ว
จะทันไหมเนี่ย
ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะตอนนี้น่ะนายมีความสามารถระดับโลกเลยนะ ถ้าเอาออกมาใช้อะต้องเอาแตงโมไปส่งทันอยู่แล้วแล้วก็หนีพวกใจแอนพ้นแน่ๆเลย
งั้นสุดท้ายเอาไอ้นี่แล้วกัน
สถิติการวิ่ง 800 เมตรเป็นการวิ่งที่ใช้ทักษะทุกด้านเพื่อชิงชัยมีอีกชื่อหนึ่งว่าศิลปะการต่อสู้บนบก สถิติโลกก็คือ1 นาที 41.01 วินาที
จื้ย
เอ้ย พยายามเข้านะโนบิตะ
ยอดเลยแบบนี้ไปทันสบายสบายเลย
เข้าเส้นชัย
โอ้ย เอ้ย เออ
ฮะเป็นไรเหรอครับคุณยาย
โอ้ ยายทำเหรียญ100 เยนหล่นนะหนูเอ้ย
อ๋องั้นก็แย่สิครับให้ผมช่วยเถอะ ไม่ไหวฮะเอื้อมไม่ถึงอ่ะโอ้ยถ้ายกเครื่องนี้ออกได้ก็คงจะดีนะ
โอ้ไม่ต้องแล้วล่ะจะพ่อหนุ่มขอบใจนะ
เดี๋ยวครับอาจจะไหวก็ได้นะฮะ
เอ๋
เอาล่ะ
สถิติโลกกีฬายกน้ำหนักประเภทน้ำหนักตัว 105 กิโลกรัมชายท่า clean and jerk ยกได้ 263 กิโลกรัม
โอ้โห
ยา
โอ้
โอ้โหเด็กคนนี้
ตายตายตายเก่งจริงๆเลย
แข็งแรงจริงๆโอ้โห
เก่งนะ
โอ้ยอดเยี่ยมขอบใจจริงๆนะจ๊ะ
ยกได้ไงเนี่ย น้ำใจก็งาม
โอ้ย ขอบใจมากๆนะพ่อหนุ่มน้อย
อ๋อไม่เป็นไรแล้วครับแค่นี้เอง เฮ้ยลืมเรื่องแตงโมไปเลย
สถิติโลกวิ่ง 200 เมตร
ฮะขบวนนั้นไง แย่แล้วรถออกไปแล้วทำไงดีถ้าขว้างจักรก็ใช้ไปแล้วด้วยอ่ะมีอะไรให้ขว้างได้บ้างเนาะ นี่ละ
สถิติโลกการขว้างค้อนระยะที่ทำไว้ก็คือ 86.74 เมตร เปิดหน้าต่างรับลมหน่อย
เออ
ไว้
เอ้ยแตงโม
เออ
รอดแล้วทันพอดีเลย
เฮ้ยฮ่า
แน่ใจเหรอว่าจะรอดน่ะ
จึ๊เอ้ย
ฮ่าใช่ฮ่าฮ่าไม่รอด
งานนี้ขอคิดบัญชีให้การ์ตูน100 เล่มของฉันล่ะนะโนบิตะ
ฮ่า
ไม่นะเฮ้ยคราวนี้รอดแน่
ฮ่าฮ่าฮ่า
สถิติการแข่งเดินเร็ว 50 กิโลเมตรฮะ
เดินเร็วที่ว่านี่แค่เดินงั้นเหรอ
โนบิตะไม่รอดละแก
โนบิตะ
ช่วยด้วย
เอ๊ะโนบิตะมัวไปทำอะไรอยู่นะ อุตส่าห์อบเสร็จแล้วทั้งที
โอ้ยต้องเดินไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยคุกกี้ คุกกี้ชิซุกะโอ้ยหิวจะตายอยู่แล้วชิซุกะจ๋า
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวขนาดสถิติโลกยังช่วยโนบิตะไม่ได้เลย